เห็นเพื่อนๆพี่น้องของเราถามบ่อยนะ เกี่ยวกับตัวดูดจานไฟของ Yamaha Mio 125 นะ ตัวดูดจานไฟของ Mio 125 มันก็ใช้กับร่วมกันกับ Mio ตัวเก่านั่นแหละ เพียงแค่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือไอ้ตรงเกลียวเนี่ยท่านไม่ได้เอา แปรงสีฟันไปขัดทำความสะอาดสนิมออกนะท่านก็เลยหมุนตัวนี้ไม่เข้า ในเทคนิคการหมุนเข้าเนี่ยเราก็ได้ทำคลิปไปแล้วแหละนะเดี๋ยวเราชมในคลิปยาวก็คือหมุนตัวนี้เข้าไปแล้วก็กระแทกตรงนี้ กระแทกไปด้วยหมุนเข้าไปด้วยกระแทกไปด้วยหมุนเข้าไปด้วยนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะอันนี้เราก็ดูดออกมาได้เนี่ยอันนี้มันเป็นเกลียวซ้ายนะเป็นเกลียวซ้ายนะ ยิ่งขันเข้าก็ยิ่งเข้าลึกนะ ตรงนี้เราหมุนให้ดูเลยนะครับทุกท่านนะมันใช้ตัวดูดร่วมกันกับ Y100 ตัวเก่าๆนี่แหละนะครับนี่เราขันเข้าไปแล้วสุดเกลียวเลยนะครับพี่น้องนะก็เอานี่ ตัวดูดตัวนี้ไปดูดออกก็แล้วกันนะครับ คำถามต่อมาจากกรณีที่ว่าตัวดูดจานไฟของ ยามาฮ่า Mio 125เนี่ยถ้าใช้ตัวดูดจานไฟตัวนี้ดูดไม่ได้หรือว่า ทำการดูดแล้วเกลียวมันรูดเกลียวมันเสียเราจะเอาอะไรมาดูดดูดตรงไหนนะครับเพื่อนๆอ่ะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆนะเดี๋ยวขออนุญาตหาอุปกรณ์แป๊บนึง อ่ะในกรณีที่ตัวดูดนะครับเกลียวในมันเสียนะครับเราก็จะใช้เป็นตัวดูด3รูในลักษณะแบบนี้ดูดตรงน็อตเบอร์10นี้นะเราก็จะดูดตรงน็อตเบอร์10 3ตัวนี้ออกเหมือนกันนะครับออกเหมือนกันสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็ดังนั้นก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วกันนะครับมันก็จะมีอยู่2แบบแค่นี้อันนี้เรา DIY ขึ้นมาจากสเตอร์หลังนะเราตัดสเตอร์หลังมาต่อกันแล้วก็เชื่อมดามให้มันแข็งนะถ้าเราไปซื้อนะบางทีมันไม่แข็งมันดูดไม่ออกนะเพราะว่าดูดแล้วแกนกลางมันขึ้นขอบนอกมันโก่งลงมันก็เลยไม่ออกเราต้องดามใหม่นะครับให้มันแข็งนะครับทุกท่านก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตระกูล Mio 125 นะครับ เมื่อเรานะครับพูดถึงอาการไฟชาร์จน้อยไฟชาร์จไม่พอไฟชาร์จไม่ทันบางทีเราก็จะไปโทษกันที่เรื่องของแผ่นชาร์จกันนะครับทุกท่านนะในเคสนี้ไม่อยากให้ท่านไปทำการโทษที่แผ่นชาร์จนะครับ ในรถ automatic ไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำหรือว่าเป็นพัดลมนะอยากให้ทุกท่านโฟกัสมาที่ตรงจุดนี้ด้วยเมื่อเราถอดล้อแม่เหล็กจานไฟออกนะ เห็นไหม เราจะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยฝุ่นแบบนี้นะฝุ่นแบบนี้มันมาคั่นกลางระหว่างชุดขดลวดกับล้อแม่เหล็กจานไฟเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะครับมันจะทำให้มันเกิดการเหนี่ยวนำไม่ได้แรงดูดมันดูดไม่ถึงมันเหนี่ยวนำไม่ได้มันก็เลยไม่เกิดกระแสไฟหรือว่าเกิดน้อยนะครับทุกท่านหรือบางทีขี้ฝุ่นมันมาเกาะสนิมมันมาเกาะตรงแถบ pusher นะครับแถบ pusher ก็คือแถบเนี้ยนะแถบล้อแม่เหล็กแกนไฟนะครับมันอ่านรอบช้ามันก็มีผลทำให้รถสตาร์ทติดยากด้วยนะครับอันนี้รวมไปถึง ในกรณีของรถที่ ไม่มีไดสตาร์ทยิ่งมีฝุ่นเยอะมันยิ่งสตาร์ทไม่ได้นะถอดทำความสะอาดกันบ้างนะครับอย่างเช่นเคสนี้โอ้โห เต็มๆเลยนะครับทุกท่านนะ มันแบบนี้มันจะไม่ชาร์จนะครับชาร์จน้อยชาร์จไม่พอเด้อฝากไว้ก่อนนะ กรณีที่มีฝุ่นนะครับหรือว่าชุดคอยเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยฝุ่นแบบนี้นะครับมันจะเกิดสนิมขึ้นมาในที่สุดนั่นเองนะพอมันเกิดสนิมขึ้นมานะครับทุกท่านรู้ไหมว่าไอ้แกนตรงเนี้ยแกนกลางเนี่ยที่ขดลวดมันพันอยู่เนี่ย นะครับแกนกลางที่ขดลวดพันอยู่มันเป็น เหล็กนะเขาเรียกว่าเหล็กอ่อนแกนเหล็กอ่อน นะครับทีนี้เมื่อ มันโดนความชื้นโดนสนิมโดนฝุ่นโอบไว้แบบนี้นะมันเกิดสนิมภายในพอมันเกิดสนิมภายในนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ตัวโครงเหล็กพวกนี้นะครับเราก็รู้อยู่ว่าเมื่อมันเกิดสนิมสนิมมันจะพองตัวขยายตัวนะครับเมื่อมันพองตัวขยายตัวเนี่ยเส้นลวดข้างในเนี่ย มันเกิดขาดเกิดถลอกไฟมันไม่วิ่งไปตามเส้นลวด ไฟมันไม่วิ่งไปตามเส้นลวดมันจะกระโดดข้ามเส้นเขาเรียกว่ามีอาการช็อตรอบอันนี้ไฟไม่พอเพื่อเผลอนะครับช็อตยาวไปถึง ECU ในรุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็ อาจจะทำให้แผ่นชาร์จเสียได้เพราะว่ามันมีไฟกระโดดข้ามเส้นหรือว่าไฟช็อตรอบนั่นเองนะอันนี้ฝากด้วยถอดลงมาทำความสะอาดกันสักนิดนึงนะครับสำหรับล้อแม่เหล็กชุดฟินคอย